นบมือขึ้นเนื้อเกษาสวดบท
คุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศด้านในของวัดพระธาตุหมื่นหินมากราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับแล้วก็ถือโอกาสได้มากราบหลวงปู่ศิลาก็ได้บูชาวัตถุมงคลนะฮะที่ของหลวงปู่นี่ตะกรุด นะฮะยิ่งมียิ่งรวยนะฮะใครสนใจติดต่ออาจารย์หลังไมค์ได้นะครับเพราะว่าอาจารย์บูชามาจำนวนจำกัดนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างบนกันนะครับว่าเป็นยังไงครับผมครับนี่ก็คือบรรยากาศด้านบนของวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับนะ เอาบรรยากาศมาฝากทุกคนนะครับลองแผนกล้องไปเนี่ยรอบๆตรงนี้เลยนะฮะจะเห็นได้ว่านะบรรยากาศสวยงามนะครับแล้ว ได้บารมีขององค์หลวงปู่ศิลาได้สร้างตรงนี้ขึ้นมาสวยงามมากนะครับใครที่สนใจในวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาอาจารย์พอจะมีนะครับที่เป็นเบี้ยแก้ นะครับ รุ่น มหาร่ำรวยนะครับเพราะฉะนั้นและท่านใดที่สนใจอยากจะบูชาติดต่ออาจารย์หลังไมค์ได้นะครับขอบคุณทุกท่านครับนะฮะไปแล้วนะครับ
บารมีปู่จงคุ้ม สวดบทบูชาสักการะหลวงปู่ มาอาโอ นะโมวิมุตตา นัง นะโมวิมุตติยา